ใครกำลังมองหาบ้านทำเลค้าขายถนนเมน อยากเปิดร้านขายของหน้าบ้านมาหลังนี้เลยค่ะ หลังนี้นะคะเป็นหลังริมค่ะติดจุดกลับรถด้วยตรงนี้เลย เป็นบ้านหลังริมติดจุดกลับรถ จอดรถในบ้านได้หนึ่งคัน พร้อมหลังคา พี ยู โฟมกันความร้อน มีห้องเก็บของตรงโรงจอดรถด้วยนะคะ มีไฟกิ่งให้ด้วยทั้งสองด้าน มีพื้นที่ข้างบ้านด้วยนะคะ สามารถทำอะไรก็ได้ จะวางเตาหมูกระทะก็ได้ ตากผ้าก็ได้ ชุดทำอาหารแบรนด์ เอ็กเซีย เป็นแบรนด์เดียวกันที่ใช้ในรายการ MasterChef นี่ชั้นบิวอินวางของก็มี หลังนี้ ยี่สิบห้า ตารางวา สามนอน สองน้ำ ห้องน้ำใช้สุขภัณฑ์แบรนด์กะลัดและย่าโม เอ้ย โมย่า ห้องนอนมีให้เลือกทั้งหมด สาม สี สีเทา สีเขียว สีส้ม อยากได้สีไหนเลือกเลย บ้านทั้งหลังเราใช้กระเบื้องหน้าเงาเกรด เอ ของบุญถาวร เปลี่ยนกระจกอลูมิเนียมบานเลื่อนให้ทั้งหลังแบบนี้ ใครสนใจหลังนี้ทักมาที่บริษัท Startup Up Real Estate ไม่ต้องใช้เงินดาวน์ ไม่ต้องใช้เงินก้อน ดูแลสินเชื่อให้ครบวงจร